โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อาจารย์จะสอนนะครับวิธีการ พัฒนาหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของ Activity นะครับ ที่ไว้สำหรับใส่รายละเอียดของเนื้อหานะครับ ซึ่งถ้าเนื้อหาของเรานะครับ เกินหนึ่งหน้าจอนะครับ เราก็จะสามารถทำให้มัน scroll bar นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อดูเนื้อหาในส่วนถัดๆไปได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขอเปิดสไลด์ก่อนนะครับ อ่าสไลด์นะครับจะอยู่ใน Google Classroom นะครับ จะอยู่ในสไลด์ของบทที่ห้านะครับ อ่าแล้วเราก็เลื่อนลงมาประมาณส่วนท้ายๆนะครับ อ่าสไลด์จะอยู่ในหน้านี้นะครับ เราจะมาทำในส่วนที่เรียกว่า linear scroll bar นะครับ คือมี scroll bar เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เมื่อ เนื้อหาของเรานะครับ มีความยาวเกินหนึ่งหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปโค้ดทั้งหมดนี้นะครับ ไปไว้ในหน้า เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ <coughs> ตอนนี้อาจารย์เปิดในส่วนของ Android Studio นะครับ อาจารย์จะอยู่ที่หน้า .xml นะครับ อาจารย์จะ copy โค้ดมาทั้งหมดนะครับ copy โค้ดมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ linear layout นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับของ linear layout แล้วอาจารย์ก็จะไปเปิดในหน้า เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ อาจารย์ลบโค้ดเดิมออกนะครับ ลบโค้ดเดิมออกนะครับ แล้วก็วาง <coughs> นะครับโค้ดที่อาจารย์ก๊อปมาเมื่อกี้ นะครับ ถัดมานะครับ เราสังเกตนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันจะต้องเป็น double quote นะครับ เป็น text view อ่า เป็น double quote แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน error นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดหน้าที่อ๋อโอเค อยู่ในส่วนของ split เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> จะเป็นส่วนของ ScrollView นะครับ ScrollView นะครับ แล้วก็มี linear layout อยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใส่เนื้อหานะครับ หรือว่าใส่ text view หรือการใส่รูปภาพนะครับ เราจะต้องใส่ โค้ดนะครับให้อยู่ภายใต้ของ linear layout นะครับ ตรงนี้อาจารย์มี text view หนึ่งอันนะครับ ถ้าเราจะใส่ text view อันที่สองนะครับ เราก็ใส่ต่อท้าย text view อันแรกได้เลยนะครับ อาจารย์ก็ copy มานะครับ อ่าอาจารย์ copy มาแล้วก็แก้ชื่อ ไอ ดี ตรงนี้เป็น สี่ นะครับ อย่าให้ ไอ ดี ซ้ำกันนะครับ ถ้าเราจะใส่รูปภาพก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ลากรูปภาพมาใส่ภายใต้ linear layout ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะลบตัว text view ให้เหลือ หนึ่ง อันนะครับ ให้เหลือ หนึ่ง อัน <coughs> นะครับ ตรงนี้นะครับ อาจารย์จะตั้งชื่อหัวข้อนะครับ ให้อยู่บนสุดเลยนะครับ สมมติว่าอาจารย์ต้องการที่จะให้ความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับคอมพิวเตอร์ตรงที่ text อ่าเห็นไหมครับตัวอย่างคอมพิวเตอร์นะครับ ถัดมานะครับ อาจารย์จะเพิ่ม text view อีกหนึ่งอันนะครับ จะใส่ในส่วนของเนื้อหานะครับอาอาจารย์ก็วางนะครับ ตรงนี้อาจารย์ขอแก้เป็น text view หนึ่งนะครับ text view นี้อาจารย์แก้เป็น text view สองนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปหาเนื้อหาที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาก่อนนะครับอาจารย์ก็จะวางเนื้อหาที่ต้องการนำเสนอ ในส่วนของ tag text นะครับอ่าวางเนื้อหาไว้เลยนะครับ ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะครับ เราก็สามารถใส่แท็ก backslash n ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้นะครับแท็ก backslash n นะครับ เป็นแท็กที่ใช้ในการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะใส่เนื้อหาให้ยาวกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะเราจะได้เห็นการทำงานของ ScrollView นะครับโอเคอ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์จะ Copy ตัวที่เป็น Text View ขึ้นมาอีกหนึ่ง Text View นะครับ ตรงนี้เรา Copy มาได้เลยนะครับรอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันช้า แล้วอาจารย์ก็วางลงไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะแก้ให้เป็น Text View สาม นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีรายละเอียดของเนื้อหาที่เพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับอาจารย์จะลองใส่รูปภาพบ้างนะครับลองใส่รูปภาพ นะครับ อาจารย์ก็ไปในส่วนของดีไซน์ นะครับไปในส่วนของดีไซน์นะครับ แล้วก็อาจารย์จะเลือกใช้ตัวที่เป็น image view นะครับลากมาเลยนะครับ image view นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการใส่นะครับในรูปภาพตรงนี้นะครับให้เราไป copy รูปภาพจากข้างนอกมาก่อนนะครับแล้วมาวางในโฟลเดอร์ ที่เป็น drawable นะครับตรงนี้อาจารย์เลือกรูปนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า ตัวโค้ดรูปภาพมันอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้เราเห็นว่ามันเลยจากแท็กไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายกลับมานะครับอาจารย์ก็ Copy ตรงนี้ นะครับแล้วมาวางให้อยู่ในภายใต้ของแท็ก Linear Layout นะครับ อ่าแล้วก็วางไปเลยครับเราก็จะเห็นว่ามีรูปภาพ ขึ้นมานะครับ ไหมครับมัน scroll view ได้นะครับมัน scroll view ได้ นะครับอาจารย์จะ ปรับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่ม เพิ่มข้อความภายใต้รูปภาพอีกหนึ่งอีกหนึ่ง text view นะครับก็ copy มาเลย นะครับ แล้วก็วาง นะครับตรงนี้อาจารย์แก้เป็น text view สี่ นะครับ อ่าเราลอง scroll bar ดูตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าพื้นที่รูปภาพตรงนี้มันมีพื้นที่ว่างอยู่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถปรับได้ครับนำเมาส์มาคลิก ที่รูปนะครับแล้วก็ เลื่อนกลับไปนะครับให้มันเล็กลง นะครับคลิกอีกรอบครับ แล้วก็เลื่อนกลับไปให้เล็กลงนะครับเราก็จะได้ขนาดรูปภาพที่ สมบูรณ์ขึ้น นะครับ โอเคคราวนี้นะครับอาจารย์จะลองกดรัน นะครับผ่านตัว Emulator นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้แอปพลิเคชันของเราที่สามารถ scroll view ได้ นะครับ เมื่อข้อความล้นหน้าจอนะครับ เราสามารถเลื่อน ลงมาข้างล่างเพื่อดูข้อความถัดไปได้ นะครับ จุดสำคัญเลยครับการพัฒนาหน้านี้นะครับ เราจะต้องใส่แท็กที่เราต้องการนะครับ ให้อยู่ภายใต้ linear layout นะครับ ก็คือภายใต้แท็กนี้นะครับ linear layout นะครับ เราจะใส่ text view หรือจะใส่ image view นะครับหรือหรือเราจะใส่ button ก็ได้นะครับ ให้อยู่ภายใต้ tag linear layout นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งตัวที่เป็น text view นะครับ ให้เป็นตัวหนานะครับ ถ้าชื่อเรื่องนะครับ ให้เป็นตัวหนานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ไม่ต้องเป็นตัวหนานะครับ เราสามารถปรับ เลื่อนให้มาเลื่อนลงมาข้างล่างได้นะครับ โดยใช้แท็กอาจจะเป็น Android Gravity นะครับ หรือจะใช้ padding นะครับ ปรับซ้ายปรับขวา ปรับให้เข้าตรงกลาง นะครับ ก็สามารถปรับในส่วนของ text view ตัวนี้ได้ นะครับ